มื้อนี้ว่าสิตำบักม่วงล่ะพี่น้องนะ บักม่วงแกมกับแหนมนี่ล่ะแหนมหมู นี่เครื่องปรุงก็ น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรสแค่นี้แหละตำบักม่วงพี่น้อง ตำบักม่วงพี่น้องมาบัดลงมือตำแล้วบัด นี่ละบาทนะพี่น้อง ตำบักม่วง ตำบักม่วงกับ แหนม ซ้ำนี่ละมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับผมในชาติอีสานบ้านหนองกุงครับพี่น้อง มาเมื่อนี้ นี่ละ ตำบักม่วงกับแหนมพี่น้อง ข้าว ประกันบาทเมื่อเลย แหนมหมูสามห่อพี่น้อง กับตำบักม่วง โอ้พี่น้องสมแขวลำบอนะ ครับ แหนมหมู เขาทาอยู่พี่น้องนะ ตำม่วงตำเอง ครับพี่น้อง จังไรก็ขอขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับบ่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกล ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศในประเทศฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ ไอ้ตำบักม่วงน้อยกับไอ้ ยำกับแหนมพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกขอโทษด้วยครับ แหนมหมู แซ่บพี่น้องเข้าท่าอยู่กับบรรยากาศร้อนๆเลยล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็ครับเอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เยอะชาติเลยครับพี่น้อง